โค้ชนัทศิวิไลนะคะ ชื่อณัชพัฒน์ชมงามนะคะ ปัจจุบันเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสอง แล้วก็ดูแลคุณพ่อวัย เก้าสิบสี่ ปีนะคะ เคยทำงานประจำแล้วก็เกิดตกงานจากพิษโควิดนะคะ ก็เลยว่างงานก็ได้ไปเรียนรู้การทำออนไลน์กับโค้ชเหมย ก็ต้องขอบคุณอาจารย์เหมยด้วย ซึ่งเป็นผู้เปิดโอกาสให้โค้ชนัทมาเจอธุรกิจศิวิไลนั่นเองนะคะ วันนี้ธุรกิจศิวิไลก็ได้รับการแนะนำจากอาจารย์เหมยของเรานั่นเองนะคะ จากการเรียน coaching นะคะคำว่าโค้ชก็เลยมาจากการที่เรียนรู้กับอาจารย์เหมยนั่นเองนะคะ วันนี้พี่นัทไม่ได้มีความรู้จากการทำสวนกล้วยมาก่อนนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้อาจารย์เหมยแนะนำโค้ชนัทก็เข้ามาเรียนรู้เหมือนเพื่อนๆทุกคนที่ห้องยามเที่ยงเนี่ยแหละค่ะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เริ่มเห็นโอกาสว่ามันเป็นธุรกิจที่มันมี passive income มันสามารถหยุดหยุดได้ มันสามารถมีมรดกส่งต่อให้ลูกหลานได้นะคะ ปัจจุบันโค้ชนัทก็เริ่มทำธุรกิจศิวิไลจริงจังตั้งแต่วันที่ สิบแปด เดือน สิบสอง ปี หกห้า คือปีที่แล้วเนาะ เราก็สามารถพิชิตรางวัลคือรับตำแหน่งธุรกิจหญิงวันสตาร์ขึ้นตำแหน่งเลยวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบสอง ปีที่แล้วเช่นกันใช้เวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทำมาแล้ว สอง เดือนก็ได้รับรายได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปัจจุบันครองชีพอยู่นะคะ เงินทุกบาททุกตังค์ได้จากธุรกิจสวนกล้วยออนไลน์ของเรานี่เองนะคะ วันนี้ขอตบมือให้สวนกล้วยด้วย ส่งหัวใจรัวๆให้กับธุรกิจสวนกล้วยด้วยนะคะ ว่าวันนี้เราสามารถทำได้จริงจังนะคะ ก็ขอบคุณท่านประธาน ดรยศวัฒน์ ฐานภัสสิริที่สร้างเครื่องมืออันทรงพลังสวนกล้วยให้กับคนที่ตกงานแบบพี่นัทนะ แล้วก็คนที่ต้องการพลิกชีวิตจริงจัง ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจที่นี่ได้นะคะ ที่นี่มีฟังก์ชันการเรียนรู้ทุกๆวัน แล้วก็สามารถที่จะพลิกชีวิตทุกๆคนให้สามารถมีรายได้รับหลักแสนเหมือนโค้ชนัทนะคะ